ยอห์น บทที่ 10 เราบอกความจริงแก่ท่านว่า คนที่ไม่ได้เข้าคอกแกะทางประตู แต่ปีนเข้าทางอื่นนั้นก็เป็นขโมยและเป็นโจร ส่วนคนที่เข้าทางประตูคือคนเลี้ยงแกะ ยามเปิดประตูให้คนนั้นและแกะฟังเสียงของเขา เขาเรียกแกะของเขาตามชื่อของมัน และนำฝูงแกะออกไป เมื่อเขานำแกะทั้งหมดของเขาออกมาแล้ว เขาก็เดินนำหน้า และแกะของเขาตามเขาไป เพราะรู้จักเสียงของเขา แต่แกะจะไม่มีวันตามคนแปลกหน้า อันที่จริงพวกมันจะวิ่งหนีเขา เพราะพวกมันไม่รู้จักเสียงของคนแปลกหน้า พระเยซูทรงใช้โวหารเปรียบเทียบนี้แต่เขาทั้งหลายไม่เข้าใจว่าพระองค์ทรงบอกอะไร ฉะนั้นพระเยซูจึงตรัสอีกว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่าเราเป็นประตูสำหรับแกะ คนทั้งปวงที่มาก่อนหน้าเราเป็นขโมยและโจร แต่แกะไม่ฟังพวกเขา เราเป็นประตูนั้น ผู้ใดเข้ามาทางเราจะรอด เขาจะเข้าออกและพบทุ่งหญ้า ขโมยนั้นมาเพียงเพื่อลักฆ่าและทำลาย เราได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้มีชีวิต และมีชีวิตอย่างครบบริบูรณ์ เราเป็นคนเลี้ยงแกะที่ดี คนเลี้ยงที่ดีนั้นยอมพลีชีวิตเพื่อฝูงแกะ คนรับจ้างไม่ใช่คนเลี้ยง ซึ่งเป็นเจ้าของแกะ ดังนั้นเมื่อเห็นสุนัขป่ามา เขาก็ละทิ้งฝูงแกะและหนีไป แล้วสุนัขป่าก็เข้าทำร้ายฝูงแกะและทำให้แตกกระจัดกระจายไป คนนั้นหนีเพราะเขาเป็นคนรับจ้างและไม่ได้ห่วงแกะเลย เราเป็นคนเลี้ยงที่ดี เรารู้จักแกะของเราและแกะของเรารู้จักเรา เช่นเดียวกันกับที่พระบิดาทรงรู้จักเรา และเรารู้จักพระบิดา และเราพลีชีวิตของเราเพื่อแกะนั้น เรามีแกะอื่นซึ่งไม่ใช่ของคอกนี้เราต้องพามาด้วย แกะเหล่านั้นจะฟังเสียงของเราเช่นกัน และจะรวมกันเป็นฝูงเดียว มีคนเลี้ยงคนเดียว เหตุที่พระบิดาของเราทรงรักเรา ก็เพราะเราพลีชีวิตของเราเพียงเพื่อจะรับชีวิตนั้นคืนมาอีก ไม่มีใครชิงชีวิตไปจากเรา แต่เราพลีชีวิตโดยสมัครใจ เรามีสิทธิ์ที่จะสละชีวิต และมีสิทธิ์ที่จะรับชีวิตคืนมาอีก เราได้รับคำบัญชานี้จากพระบิดาของเรา พระดำรัสเหล่านี้ทำให้พวกยิวแตกแยกกันอีกครั้ง หลายคนพูดว่าเขาถูกผีสิงและคลุ้มคลั่งไปฟังเขาทำไม แต่คนอื่นๆพูดว่านี่ไม่ใช่คำพูดของคนที่ถูกผีสิง ผีจะทำให้คนตาบอดมองเห็นได้หรือ แล้วก็ถึงเทศกาลฉลองพระวิหารที่กรุงเยรูซาเล็ม ขณะนั้นเป็นช่วงฤดูหนาว และพระเยซูทรงดำเนินอยู่ที่เฉลียงของโซโลมอนในลานพระวิหาร พวกยิวมาห้อมล้อมพระองค์และทูลว่า ท่านจะให้เราข้องใจท่านอยู่นานเท่าใด ถ้าท่านเป็นพระคริสต์ก็บอกเรามาตรงๆเถิด พระเยซูตรัสตอบว่า เราได้บอกพวกท่านแล้ว แต่พวกท่านไม่เชื่อ การอัศจรรย์ต่างๆที่เราทำในนามของพระบิดาของเราเป็นพยานให้แก่เรา แต่พวกท่านไม่เชื่อ เพราะพวกท่านไม่ใช่แกะของเรา แกะของเราฟังเสียงของเรา เรารู้จักแกะนั้นและแกะนั้นตามเรา เราให้ชีวิตนิรันดร์แก่แกะนั้น แกะนั้นจะไม่พินาศเลย ไม่มีผู้ใดชิงแกะนั้นไปจากมือของเราได้ พระบิดาของเราผู้ประทานแกะนั้นแก่เราทรงยิ่งใหญ่เหนือกว่าสิ่งทั้งปวง ไม่มีผู้ใดแย่งชิงแกะนั้นจากพระหัตถ์พระบิดาของเราได้ เรากับพระบิดาเป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พวกยิวหยิบก้อนหินขึ้นจะขว้างพระองค์ แต่พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า เราได้สำแดงสิ่งดีมากมายจากพระบิดาให้พวกท่านเห็น พวกท่านหยิบก้อนหินจะขว้างเราเพราะเหตุใด พวกยิวตอบว่าที่เราจะขว้างก้อนหินใส่ท่านไม่ใช่เพราะสิ่งดีที่ท่านทำ แต่เพราะท่านพูดหมิ่นประมาทพระเจ้า เนื่องจากท่านเป็นเพียงมนุษย์แต่อ้างตัวเองเป็นพระเจ้า พระเยซูตรัสตอบพวกเขาว่า มีเขียนไว้ในหนังสือบทบัญญัติของท่านไม่ใช่หรือ ว่าเราได้กล่าวว่าพวกเจ้าเป็นเทพเจ้า คนเหล่านั้นที่พระวจนะของพระเจ้ามีมา จึงถูกเรียกว่าเทพเจ้า และถ้าพระคัมภีร์ถูกต้องเสมอ แล้วท่านจะว่าเราพูดหมิ่นประมาทพระเจ้าได้อย่างไร เมื่อเรากล่าวว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้า ในเมื่อพระบิดาเป็นผู้เลือกและส่งเราเข้ามาในโลกนี้ ถ้าเราไม่ได้ทำสิ่งที่พระบิดาของเราทรงกระทำก็อย่าเชื่อเราเลย แต่ถ้าเราทำสิ่งนั้นแม้ท่านไม่เชื่อ เราก็จงเชื่อสิ่งที่เราทำเถิด เพื่อท่านจะได้รู้และเข้าใจว่าพระบิดาทรงอยู่ในเรา และเราอยู่ในพระบิดา อีกครั้งหนึ่งที่พวกเขาพยายามจะจับพระองค์ แต่ทรงรอดพ้นเงื้อมมือของเขาไป จากนั้นพระเยซูทรงข้ามแม่น้ำจอร์แดน กลับไปยังที่ซึ่งเมื่อก่อนยอห์นเคยให้บัพติศมา พระองค์ประทับอยู่ที่นั่น ผู้คนมากมายมาหาพระองค์และพูดว่า ถึงแม้ยอห์นไม่เคยทำหมายสำคัญใดๆเลย แต่ทุกอย่างที่ยอห์นบอกเกี่ยวกับท่านผู้นี้ล้วนเป็นจริง และที่นั่นมีหลายคนเชื่อในพระเยซู เอเมน